สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับน้ำอิงอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแน่นอนนะคะน้ำอิงมีนะอุปกรณ์นะคะเอาใจสายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสายอุปกรณ์ rare item นะคะเป็นตัว rare เลยที่เวลายิงปืนจะต้องมีกันนะคะนั่นก็คือ earmuff นะคะยี่ห้อ TacBrand นั่นเองเจ้าเดิมเลยที่เคยเอามาขายนะคะมันเป็นหูฟังที่ตัดเสียงอัตโนมัติเป็นรุ่นใหม่ที่อัปเกรดจากตัวเก่าที่เคยเอามาขายเวลาเรายิงปืนนะคะแล้วเสียงปืนมันดังตุ้มตุ้มหูฟังมันจะตัดเสียงปืนนั้นน่ะให้เรามันจะทำให้ถนอมแก้วหูของเราไปในตัวนะคะกล่องนึงเนี่ยเขาจะมีฐานมาให้สองก้อนนะคะแล้วก็มีคู่มือการใช้งานมาให้นะคะตรงนี้นะคะก็อ่านดูได้นะคะข้างในนะคะเป็นผ้ากำมะหยี่มาให้อย่างดีเลยกันรอยนะคะดีมากๆวัสดุที่ใช้อ่ะเขาใช้แบบไม่ห่วงเลยนะคะอันนี้เป็นหนังแท้นะคะมันจะทำให้เราอ่ะไม่เจ็บหัวเวลาใส่นุ่มมากวิธีการใช้งานนะคะอันดับแรกเราก็ต้องใส่ถ่านก่อนเนาะตรงนี้คือฝาที่ใส่ถ่านดันขึ้นนะคะนี่ ดันขึ้น แล้วก็เอาฝาออกถ่านที่แถมมาให้สองก้อนใส่ไปเลยค่ะมันจะมีเขียนว่าขั้วบวกขั้วลบนะคะเราก็ดูในฐานด้วยนะคะให้มันตรงกัน อ่าก็ประมาณนี้ส่วนวิธีการปิดก็นี่ค่ะเอาเข้าให้มันตรงล็อกนะคะแล้วก็ ค่อยๆสไลด์เข้ามา ให้มันลงล็อกนะคะ ประมาณนี้อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นปุ่มตรงนี้นะคะมันจะมีเป็นปุ่มอ่าเป็นเหมือนคล้ายๆวงล้อเลื่อนขึ้นเลื่อนลงถ้าเลื่อนขึ้นน่ะก็คือเพิ่มความดังความเบานะคะเลื่อนขึ้นใช้งานเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมเลื่อนลงให้สุด ให้มันดังกึกนะคะนั่นก็คือปิดถ้าคุณไม่ปิดมันจะเปลืองถ่านมันเหมือนเราเปิดถ่านทิ้งไว้นะคะเปลืองนะคะถ้าจะเปิดก็เลื่อนขึ้นมันจะดังกึกเหมือนกัน เนี่ยอันนี้คือเปิดนะคะส่วนปิดก็หมุนลงให้ดังกึก อ่าอันนี้คือปิดนะคะตอนนี้คือน้ำอิงอ่ะได้ยินเสียงตัวเองเนี่ยชัดมากรวมไปถึงเสียง คนข้างๆเพื่อนที่ยิงข้างๆนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างจากเราไปสิบเมตรสิบห้าเมตรน้ำอิงก็ยังได้ยินเสียงเขาพูดเดี๋ยวเรามาลองเทสกันนะคะว่าเจ้าหูฟังตัวนี้เวลายิงอ่ะมันจะตัดเสียงให้เหมือนที่เขาเคลมไว้หรือเปล่าเนาะมามาดูกัน วันนี้จะใช้อ่า บี แอนด์ ที นะคะตัวนี้นะคะปืนสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เก้า มอมอ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เปิด dot นะคะอ่าพร้อมนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน รู้สึกเลยนะคะว่าหูฟังมันทำการตัดเสียงให้มีความเบา ความ soft ความนุ่มลงนะคะ ดีมากๆเลย หูฟัง earmuff ตัวนี้มันเป็นตัวที่น้ำอิงเนี่ยสั่งทำน้ำอิงได้สั่งให้โรงงานแท็กแบนทำมาเป็นรุ่นพิเศษนะคะ แล้วก็บอกให้เขาสั่งทำกล่องให้แบบพิเศษเลยข้างในนะคะ บุกำมะหยี่นะคะอย่างดี มันจะช่วยในเรื่องของการถนอมหูฟังนะคะ ให้มันใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะคะ ใช้งานได้นานๆนั่นเอง ถ้ามันจะพังง่ายหรือว่าไม่พังง่ายมันอยู่ที่การเก็บรักษาด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญคือมีแค่สีดำสีเดียวนะคะ ใครสนใจนะคะเหมือนเดิมเลย ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะคะ โทรมา สอบถามได้นะคะสำหรับคลิปหน้าพบเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ